泰国情报局一聊就变态，观众朋友们大家好，欢迎收看本期的泰国情报局，我是钟慕岳，ผม Rocky นะคะ最近有一部泰剧在中国非常的火爆，叫做《你是我的氧气》。本期节目呢，也是请到了两位主演坤佩กับ坤นัท来到我们的现场。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็ขอแนะนำตัวเขาก่อนกับทักทายกันด้วย ครับผม
สวัสดีครับเพชรชนะภูมิเห็นว่องนะครับรับบทเป็นกรีครับ
สวัสดีครับณัฐ ศุภณัฐนะครับ รับบทเป็นโซโล่ครับ
ครับผมแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมรายการจริงใช่ไหมครับ
ครับ
เราว่าเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกครับ
รายการจริงครั้งแรก
ครั้งแรกโอ้ยดีใจดีใจ <laughs> แล้วก็คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าคิดไม่ว่าตอนตัวเองอ่ะจะไปดังที่จีนด้วย
ก็
ไม่ได้คิดใช่ไหมคะ
ไม่ได้คิดครับใช่
ครับแล้วก็ครั้งนี้นะคะ Oxygen ไป on air ที่จีนด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้เราเคยคิดว่าคือเรื่องนี้อ่ะมันจะมีคนจีนจะสนใจขนาดนี้
ไม่ได้คิดเลย
อะไร <laughs> คือช่องแรกๆอ่ะเรารับเรื่องนี้มาเราก็คือคิดยังไงคะก็คือคิดว่าแบบเป็นเรื่องแบบโอเคเขาให้ผมไปผมก็ไปถ่ายละกันไม่ได้คิดว่าจะประสบความสำเร็จแล้วว่าจะยังไงครับไม่ได้คิดเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
คือเหมือนตอนแรกอย่างของนัทที่จะรับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
เออ ครับผม
คือเราได้เจอกับนักเขียนที่เป็นคนเขียนก่อนแล้วก็แบบ
อืม ครับผม
มีการพูดคุยแต่ว่าคือตอนนั้นที่เขาติดต่อมาเรายังแบบติดเรื่องนึงอยู่
อืมอืม ครับ
เราเลยแบบยังรับเรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่าโชคดีว่าเรื่องนั้น cancel ไป
อืม
ก็เลยได้มารับเรื่องนี้แล้วก็คือเหมือนตอนแรกที่ตัดสินใจรับอะคือด้วยความที่ตัวบทเราอ่านแล้วเราชอบมากเรา
อืม
ก็ยังคุยกันว่าแบบคือด้วยภาษาด้วยเนื้อเรื่องที่เขาเขียนมามันแบบอบอุ่นมากเราเลยแบบชอบเรื่องนี้แล้วก็เลยแบบอยากเล่นแล้วก็คือยังไม่ได้คิดว่าแบบจะไปฉายที่จีนหรือว่าจะไปฉายไหนเลยครับคือ
ครับ อืม
ดูแค่แบบ part ของตัวบทแล้วแบบเราโอเค
ครับก็คือ character มันตรงกับนิสัยของเราใช่ไหมครับหรือว่า
ก็มันคือ character มันก็มีตรงบ้างแต่ว่าหลักๆคือแบบมันมีความน่าสนใจของตัวละครของโซโล่ที่แบบเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมีบางอย่างที่มันก็ใกล้เราเหมือนกันแล้วก็มีบางอย่างที่มันก็ค่อนข้างที่จะแบบต่างมากมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ครับผมก็อย่าท้าทายใช่ไหมครับครับครับแล้วคุณแพทก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ของเพชรนี่คือต่างคนละขั้วเลยเพราะว่าพี่กรีคือเรียบร้อยมากเป็นคนอบอุ่นมากอะไรเงี้ยในขณะที่ตัวเองก็คือเป็นคนพูดมากแล้วก็ไม่ได้พูดเพราะขนาดนั้น
<laughs> อืม ครับ ครับ
เป็นคนแบบโผงผางประมาณนึงอะไรเงี้ยในชีวิตจริงอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ
อืม
แตกต่างก็ต้องไปเรียนรู้ character เยอะมากเหมือนกัน
ครับผมครับแล้วคุณเพชรเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่เล่นเรื่องก็คือละครเนี่ยซีรีส์
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นเรื่องแรก
ครับแล้วก็ เวลาเล่นเนาะตื่นเต้นไหมครับแล้วก็ช่วงนั้นอ่ะคือรับรู้ว่าตัวเองได้บทนี้มาเรารู้สึกว่าแบบตื่นเต้นจนไม่หลับนอนไม่หลับไหม <laughs> หรือว่า
ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นความกลัวมากกว่านะตอนนั้นว่าเราจะ
เออ ครับผม อืม
ทำ character นี้ออกมายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนนิยาย
ครับ
Oxygen ก็เยอะมาก
อื
ทุกคนก็ต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วแหละพอมันเป็นแบบ
ม ครับผม
ซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายอะไรเงี้ยเราก็เลยกดดันประมาณหนึ่งว่าอยากทำ
อืม
ออกมาให้ดีที่สุดมากกว่าเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแรกด้วยมันก็แบบหลายๆอย่างสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็
ครับ
ซ้อมเยอะๆไปเรียนเยอะๆแค่นั้น
แล้วเวลาอยู่ที่กองอะถ่ายเสร็จแล้วต้องไปเช็คดู ในกล้องไหมคะว่าแบบถ่ายหล่อไหมอะไรแบบนี้ perfect ทุกอย่าง perfect ไหมมันเรา
เราไม่ได้เช็คเลย
จริงๆอ่ะเป็นคนจริงๆอ่ะแล้วเป็นคนอยากดูเหมือนกันแต่ว่าคือด้วยความที่แบบถ่ายไปตอนนั้นแล้วก็เหมือนแบบเหมือนพี่ผู้กำกับเขาก็แบบ
ครับ เขาไม่ให้ดู
เขาไม่ให้ดู เราก็เลยไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไง
ครับ
ก็คือมารอดูกันแบบพร้อมทุกๆคนว่าแบบเฮ้ยออกแล้วว่าแบบเป็นยังไง
ครับมีสิ่งที่แบบ ผู้กำกับเขาบอกว่าผ่านแล้วแต่ว่าตัวเราเองรู้สึกว่ามันยังไม่ผ่านไหม
เยอะมาก
เยอะเลย
เยอะมาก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 
<laughs> เยอะเลย
อย่างเช่นซิงจูบใช่ไหมคะอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออยังไม่โอเค
ซี <laughs>
<laughs> อยากจูบอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่ว่าผู้กำกับเขาบอกว่าผ่านแล้ว
ซีนจูบเหมือนจะแบบเมื่อไหร่จะผ่านมากกว่า <laughs> แต่มันก็จะมีบางซีนที่แบบว่าเอ๊ะ
ครับผม
เรา take มันมีหลายหลายซีนเหมือนกันที่แบบว่า take เดียวผ่าน cut แล้วเหรออะไรเงี้ยมันก็จะแบบหลายมุมใช่ไหมครับบางซีนแบบว่า
อืมอืม
cut take เดียวอย่างเงี้ยซีนซึ่งมันเป็นซีนดราม่าด้วยในบางรอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ อืมอืม
ได้แล้วเหรอ
หรอได้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ครับ
แต่เขาก็คงมองในมุมมองของผู้กำกับแล้วว่ามันได้แล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะไปเก็บอีกมุมนึงซึ่งมันอาจจะต่อเนื่องที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่า
ครับผม ครับแล้วเวลาอยู่ที่กองอะเราสองคนที่แบบจะปรึกษากันไหมอย่างเช่นคือบอก chapter หน้าอะไรแบบนี้เราจะเล่นยังไงเราแบบออกแบบดีไซน์ที่แบบออกมีความ special ของเราสองคนเองเราปกติเราปรึกษากันเองไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่
อืม
ส่วนมากไม่ได้แบบไม่ได้ดีไซน์แบบว่าขนาดนั้นนะครับส่วนมากแบบ
ไม่
อืมครับ
เพราะว่าอย่างบางทีที่แบบเราจะเล่นกันก็อยากให้แบบมันอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ด้วยไม่อยากยังไม่อยากให้เขารู้ว่าแบบเราจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม แต่บางทีเขาตกใจนะ
มีมี
<laughs> จะเล่นต่อแล้วอะคาร์ด
มีจริงๆบางซีนแบบเขียนมาแบบ
เออ
soft ๆเลย
ครับผมนะ
มาปุ๊บต่อหน้าปุ๊บเล่นปุ๊บน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลต่อหน้าเราแบบโอ้
โอ้ ย
มางี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จะยังไงดีทำไมผู้กำกับยังไม่บอกว่าคัด
ใช่ ไม่แต่คือมันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งคือถามว่ามันดีไหมมันคือสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า
ครับผมครับ
พอเราเข้าไปเราไม่รู้อยู่แล้วว่าอีกคนจะส่งอะไรมาเขาอาจจะรู้ในตอนเราอ่านบทเราอาจจะคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ทั้งที่จริงแล้วในตัวเขานะตัวละครตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับผม อืม ครับ อืม
มันก็จะได้มวลใหม่ขึ้นมาซึ่งเพชรว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกต่อการแสดงอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อย่างช่วง EP แรกๆอะครับ
ครับผม
เขาจะแบบนิ่งมาก คือ
ไม่ค่อยพูด
เขาจะแบบว่าคือถ้าอ่านนิยายจะรู้เลยว่าแบบ คือสีหน้าเนี่ยคือไม่แสดงออกไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรเลยแล้วก็คือแบบว่าเหมือน
อืม คนแบบนี้มันน่ากลัวนะ
น่ากลัวไหมฮะ
<laughs> ใช่
ใช่ น่ากลัวเหมือน
เพราะว่าไม่รู้ความรู้สึกเขาไงใช่ไหมคะ
ใช่เราแบบเราจะต้องทำให้คนอื่นแบบไม่รู้ความรู้สึกเขาแล้วพอได้มาเจอกลีเนี่ยก็คือเขาจะค่อยๆแบบ
เออ ครับ
step ความรู้สึกของเขาขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มแบบแสดงออกทางสีหน้าทางความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ อันนี้คือได้รับผลกระทบจากเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเห
หรือว่า
มือนในเรื่องอะครับโซโล่เขาจะค่อนข้างแบบว่าปิดกั้นความรู้สึกเหมือนเขากลัวทุกอย่างเลยว่าแบบกลัวที่จะเสียใจกลัวแบบกลัวไปหมดทุกอย่างกลัวที่เขาจะรู้สึก
อืม ครับ ครับ
แต่พอได้เจอกลีเนี่ยก็เลยทำให้เขาแบบกลับมาแบบเหมือนมีชีวิตชีวาค่อยๆแบบกลับมาแบบเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันก็จะยากตรงที่แบบมันก็จะต้องค่อยๆไต่ว่าแบบ
ครับ
EP แรกๆเราจะต้องแบบ แสดงออกมากไม่ได้นะรู้สึกมากไม่ได้แล้วค่อยๆแบบ ไต่ระดับของความรู้สึกขึ้นไปแต่ว่า
ครับ
ทีเนี้ยพอเวลาตอนที่ถ่ายใช่ไหมครับมันไม่ได้เรียงว่าแบบ1
อืม
2 3 4อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ครับ
บางทีแบบเรียงแบบ EP แบบ8มาก่อนเงี้ยแล้วก็
อืม
พอถ่าย8เสร็จปุ๊บกลับไป1ใหม่
อ๋อ
เราก็จะต้องค่อนข้างแบบสวิชที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปนิ่งอีกแล้วเดี๋ยวก็อันนี้ก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบไปอ้อนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ แล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นคนที่แบบใน character นะครับผมที่แบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกแล้วในชีวิตจริงอ่ะถ้าคุณนัท
ครับ ครับ
เจอคนที่ชอบจริงๆหรือว่าเจอความรักหรือว่าแบบ อะไรแบบนี้เราจะกล้าแสดงออกไหมคะอย่างเช่นไปบอกรักเขาอะไรแบบ
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ต่างเหมือนกันฮะ
<laughs>
คืออย่างตัวโซโล่อย่างเงี้ยครับพอเขาชอบกลีใช่ไหมครับเขาค่อนข้างแบบชัดเจนเลยว่าแบบโอเคเขาชอบเขาแบบพุ่งเข้าหาเลยแต่ว่าอย่างถ้าเกิดว่าอย่างเป็นนั้นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบ
ครับ ครับ อืม
ก็คงแบบ ไม่ได้กล้าที่จะแบบบุกเข้าไปแบบหาขนาดนั้นเราก็คงแบบ
ต้อง
มีชั้น
เออ
เก็บตัวนิดหน่อยเหรอ
เชิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ ไม่เชิงว่ามีชั้นเชิงแต่เราก็คงแบบเราก็คงนิ่งๆค่อยๆคุยแล้วก็ดูค่อยๆดูว่าแบบ
<laughs> อืมอืม ครับ
เอ้ยเขารู้สึกยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมันมีโอกาสไหมไม่ได้ไปแบบ คือไม่ได้ไปพุ่งเข้าไปหาแล้วก็บอกว่าแบบอุ๊ยฉันชอบเธอนะแบบ I love you แบบไม่เราก็จะค่อยๆดูว่าแบบความสัมพันธ์มันเป็นยังไงมันไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดมันถึงเวลาแล้วเราถึงจะค่อยๆแบบบอกว่าเฮ้ยแบบเราชอบนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของคนที่อายุ27นะคะ
โอ้ย
ตอนนี้เรามาถึง26แล้วสองคน
26 26
แล้วคุณเพชรล่ะจากปกติในชีวิตจริงคือถ้าแบบมีความรู้สึกอะไรหรือกล้าพูดออกมาไหมหรือว่าก็เหมือนคนนั้นเหมือนกัน
ของเพชรจะเป็น
ครับ
ตรงข้ามกันจะกล้าครับ
กล้าใช่ไหมคะ
ใช่คือเรารู้สึกว่า
ครับ
ก็ชอบก็แค่รีบบอก
ครับ
แล้วก็พุ่งไปเลย <laughs> ก็คือแบบโอเคได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็
อืมไม่อยากแบบเสียเวลาอะไรแบบนี้ใช่ไหมรอ
แค่เปลี่ยน เด็ก ตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนซีเรียสเรื่องความรักมากว่าแบบโหยพอไม่ได้ปุ๊บก็รู้สึกเศร้ามากๆอะไรเงี้ยพอแก่แล้วไม่ได้ไง
แอบชอบ
พอแก่แล้วก็รู้สึกว่าเจอปุ๊บใช่ใช่เขาใช่กับเราจบอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ใช่เอาเปลี่ยนโว้ยอะไรเงี้ยคือเราไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งแบบว่า
อืม
<laughs> นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเลยตอนโตก็เลยเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่มี
ครับ ครับตอนนี้ไม่มีเออแล้วรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วจริงๆ
ใช่
เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นนะ
คือ
เพราะว่าตอนนี้ คนที่กำลังดูรายการน่าจะอายุ30ขึ้นไปแล้วให้เขารู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้แก่แต่ก็
แต่ว่ารู้สึกว่าใช่ไหมครับเหมือนแบบไม่ใช่
ใช่รู้สึกว่า
เด็กแล้วไม่อันครับ
ใช่ คือวัยมหาลัยตอนนั้นเราก็คิดว่าวัยมหาลัยมันคือก็คือเด็กแหละเพราะว่าวัยมหาลัยเราได้เจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอมาวัยทำงานเราก็จะเป็นอีก
ครับ ครับ
feel หนึ่งที่เน้นทำงานทำงานทำงานเราอาจจะมองว่าแบบมันก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ครับผมครับ
ทุกอย่างมันแบบมันไปไวมากนะ
อืม
คือพอแบบเลย25ขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบทั้งแบบสุขภาพเอ่ยอะไรเอ่ย
เออใช่
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะคือมันคืออย่างตอนเด็กๆอ่ะแบบสมมติว่าอ่ะเรื่องยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการกิน
ใช่ เออเออ ครับผม
เราอยากจะกินอะไรก็ได้มันก็แบบ
อืม
มันก็ไม่ได้อ้วนง่ายด้วยแล้วก็แบบเรื่องสุขภาพแบบพอเริ่มเลย25มาเริ่มมีแล้วแบบปวดหลัง
ใช่ใช่ใช่เออตรงนี้แข็ง
เริ่มมาแล้วแบบ ใช่ใช่ใช่
จริง
ครับ
คือแบบเนี่ยแหละ
น่าจะต้องไปจับแบบไปกินยาสมุนไพรอะไรแบบนี้มา
ใช่
ครับผมแล้วต้นถ่ายไลฟ์วันนั้นได้ฝันถึงคุณเพชรไหมได้ฝันถึงคุณเพชรไหมครับ
จริงๆวันนั้น
เพราะว่าใช้จินตนาการเยอะแบบว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
จริงๆจริงจริงๆซีนวันนั้นเป็นวันที่สองมั้งใช่ไหมที่ถ่าย
ใช่ใช่ใช่ที่คอนโด
อืมครับ
เป็น
วันที่สอง
เป็นวันที่สองที่ถ่ายเลยครับก็
ครับ
เครื่องกำลังแบบเหมือนกำลังจูนกันแบบ เริ่มติดก็เจอแบบอันนี้
ใช
ครับ
เลยครับ
่
แล้วก่อนที่เรื่องนี้เราสองคนได้รู้จักกันมาก่อนไหมหรือว่าคือเพื่อถ่ายเรื่องนี้เราค่อยรู้จักกัน
เคยจะร่วมงาน
ครับ
กันก่อนในอีกโปรเจกต์หนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่ามันก็พับไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอน
ครับ
Oxygen
อืมครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่มาทำ Oxygen ก็เคยแบบรู้จักกันในโปรเจกต์นั้นมาก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อแต่ว่าเหมือนเปลี่ยนจากกองหนึ่งไปถึงอีกกองหนึ่ง
ประ
<laughs>
แบบนี้
มาณ
ประมาณนั้นเพราะว่าก็ประมาณ4คนได้ <laughs> ที่มาเจอกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผมครับ แล้วช่องโควิดมันได้เราสองคนได้ทำอะไรบ้างไหมครับ
ช่วงโควิดโหยเป็นช่วงที่ dark มากเลยนะเป็นช่วงที่แบบ
อืม
<laughs> ถ้าของเพชรอะเป็นช่วงที่แบบเครียดมากเพราะว่าเราก็ถ่ายจบไปแล้วแล้ว
ครับ
plan ตอนแรกเราก็คือจะ on แบบช่วงแบบต้นปี
อืมครับ
แล้วพอต้นปีปุ๊บมันก็เกิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มาเจอโควิดอีกมันทำให้เลื่อนอีก
อืม
แล้วก็เลยแบบโอ้ทำยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเพชรก็ว่างงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็หวังกับตรงนี้ไว้เยอะประมาณนึงอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
พอเป็นแบบนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เราเลือกอะไรไม่ได้งานก็ยากแล้วที่จะสมัครนะเวลานั้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ
หาอะไรทำกับข้าวเอยหรือแบบหัดเต้นเอย
ก็คือระหว่างนี้คือเราเคยคิดว่าจะไปหา งานแบบนอกวงการมาทำใช่ไหมคะ
คือใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นเป็นงานประจำอะไรแบบนี้
ตอนนั้นนะคิดแบบนั้นเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเศรษฐกิจทุกอย่างมันโดนกันหมดอะไรเงี้ยมันก็ยากด้วยก็เลยต้องหาอะไรทำอย่างอื่นแทน
อืมครับ อืมครับ ใช่
พยายามแบบว่าให้ทุกคนเห็นในโซเชียลไว้ก่อน
อืม คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบนี้ก็เป็นวาสนาเนาะใช่ไหมคะอย่างเช่นเรารอถึงอายุ25 26
เออ
แล้วก็สุดท้ายมีเรื่องดังแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบเขาเรียกว่า守得云开见月明ก็คือแบบอุปสรรคผ่านไปแล้วก็ความสว่างเข้ามาอะไรแบบนี้
อ่ะใช่ใช่ฉันเนี่ยแหละดวงอาภัพแล้วแหละ
เออ ใช่อันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นตัวอย่างที่ให้กำลังใจนะครับคนที่มีความฝันอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบ เจออุปสรรคแป๊บเดียวก็ยอมแพ้แล้วก็ไปแบบทิ้งความฝันไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้คือจริงๆผมรู้นะครับคุณนักก่อนหน้านี้คือเคยเป็นนักกีฬาสายเกมใช่ไหมครับ <laughs> ผมก็เลยตกใจว่าทำไมอยู่ดีๆก็มาเป็นนักแสดงอีกคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เออมันเกิดขึ้นตอนที่มีวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนชวนไปกินข้าวครับแล้วคือปกติอะน่าจะไม่ชอบออกไปแบบเหมือน
เออครับผม ครับ
ไปข้างนอกเวลากลางคืนกลางคืนเท่าไหร่
เออ อ๋อไม่เที่ยวกลางคืนเหรอ
ไม่เที่ยวกลางคืนแบบคือไม่ออกไปไหนเลยอะครับ
ครับ อืมอืมครับ
น้อยมากที่จะออกไปแล้ววันนั้นแบบเหมือนเพื่อนเราก็แบบคะยั้นคะยอให้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โอเคไปก็ได้แบบ
ครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันที่แบบชวนเราออกไปแบบเหมือนมันก็เป็นร้านกินข้าวแบบนั่งชิลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณ ปีกว่าแล้วชวนเรา <laughs> เราก็เลยแบบโอเคอะต้องไปแหละ
อืมอืม
เราก็เลยไปแล้วตอนนั้นไปเจอพี่ไก่เขาเป็นแบบเหมือนเป็นผู้จัดอยู่ในช่องสาม
อืม ครับ
อะไรเงี้ยครับก็คือเจอแล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาก็มาถามมาแบบคุยคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
ตอนนั้นยังเป็นคนขี้อายมากๆคือด้วยความที่แบบเด็กที่แบบติดเกมอะครับไม่
ครับ
แบบเหมือนเขา
ไม่ค่อยออกบ้านไม่ค่อยช่างพูดเออเออ
ใช่เข้าสังคมไม่เป็นเราไม่รู้จะคุยกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามแล้วก็ได้แต่ตอบว่าแบบอ๋อครับ
ครับ
ครับ ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธด้วยแบบเขาพูดอะไรแล้วก็แบบ
ครับ
เออจะตอบว่าแบบไม่ก็แบบอ๋อโอเคก็ครับ ครับเลยเดี๋ยวแล้วทีนี้ก็มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเอ้ยเราได้ลองไป
ครับครับ
cast ละครของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ชีวิตมันไม่แฟร์อะจริงๆ <laughs> บางคนแบบอยากมากๆเลยไม่มีคนมาติดต่อแล้วคนแบบใช่ไหมคะ คนแบบไม่ค่อยสนใจแต่ว่ามีคนมาติดต่อแล้วครับครับครับอย่างเดียวก็ยังเข้าวงการได้
แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือแบบยากมากๆเลยนะครับ
ครับ
คือแบบ คือพอเราได้ลองไปแล้วก็กลายเป็นว่าแบบ หลายๆอย่างมันก็ต้องแบบปรับเยอะแล้วก็
ครับ
เหมือนเราไม่รู้ว่าเราโดนเขาแบบใช้แบบเทคนิคอะไรหรือเปล่านะแบบ
ครับผม
เหมือนกลายเป็นว่าพอได้เริ่มเรียนการแสดง
ครับ
ได้เริ่มทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันสนุกแล้วก็กลายเป็นว่าคนรอบข้างเราอะครับ
อืมอืมครับ
ก็มาบอกว่าเฮ้ยเราดูแบบเหมือนบุคลิกหรือแบบอะไรเงี้ยแบบดีขึ้นจากที่แบบปกติเราแบบนั่งแบบถ้าปกติก็คือแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่กล้าพูดกับใครจะแบบ
อืม
เหมือนแบบ
เงียบเงียบอืม
ปิดตัวเองแล้วพอเรามาเอ้ยรู้สึกว่าแบบอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นเราเลยชอบเราเลยแบบ อยากลองแล้วทีเนี้ยพอลองหลังจากเล่นตอนนั้นไปก็เงียบเงียบไปนานเหมือนกัน
อืม ครับ
แบบ เราก็กลับมาคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแบบ มันใช่ทางหรือเปล่ากับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยแบบเล่นเกมเราเคยแบบแข่งเกมมันก็ถือว่าแบบ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแบบ
ครับ
เพราะว่าแบบอย่างเล่นเกมมันก็จะมี goal ว่าแบบ ได้แชมป์แล้วนะตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออครับผมครับ
อันนี้คือมันไม่มี goal
อืม
อะไรให้เราแบบรู้เลยว่าแบบคือจุดไหนที่เราจะแบบ
มันคือ success
มันใช่มันคือ success มันทำให้เรายิ่งแบบ เฮ้ยเราอยากจะไปต่ออีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่มีทางตันการแสดงมันคือไม่มีทางตันมันเป็น
อืม
คือมันทำให้เราได้แบบเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบ
ครับครับ
ทำให้เราแบบ คือ ดีขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแบบเรา enjoy กับมันแล้วก็แบบด้วยความที่พอได้เริ่มลองทำเนี่ยครับพอผลงานแรกมันออกมาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเห็น feedback ที่บางคนที่แบบมาบอกเราว่าแบบ เฮ้ยรู้สึกว่ามีความสุข happy แม้กระทั่งบางคนแบบเขียนจดหมายมาแบบ
ครับ
หาเราเราก็นั่งอ่านแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยบางวันที่เขาเครียดเขามาดูเราอะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบ โหแบบ
มีความสุข
มีความสุขมากเลยเราเลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออตรงนี้มันเป็นแบบ สิ่งที่เราทำแล้วคือมันไม่ใช่ได้แค่ตัวเรา
ใช่ครับผม
คนอื่นได้ด้วยเราเลยรู้สึกแบบ happy มากๆเราเลยแบบ กลายเป็นแบบว่ารัก ตรงนี้ไปเลยแล้วก็เลยแบบ
อืมครับ
ตั้งใจที่จะแบบพัฒนาตัวเองเพื่อให้อยู่ตรงนี้ได้นานๆแล้วก็แบบ ก็อยากแบบเก่งขึ้นอีกเรื่อยๆ
อืมครับ